กล้วยมีประโยชน์อย่างไร กล้วยในสวนผมนี่มีประโยชน์ ทั้งต่อมนุษย์แล้วก็ต่อต้นไม้ด้วยกันเองครับ ก็อย่างที่เห็นนี่เนาะข้างหน้านี้นี่ ผมถ่ายให้ดู นี่เป็น นี่ครับกล้วยเล็บมือนาง ประโยชน์ของเล็บมือนางนี่สามารถใช้ใบตองของมัน เหมือนกับนี่ใบ ใบตองของกล้วยน้ำว้าก็ได้ หรือถ้าจะกินผลของมัน ก็ อร่อยเหมือนนี่ครับกล้วยหอมทอง แต่มันผลมันใบเล็กกว่าแค่นั้นน่ะ แล้วก็เวลาเอาไปทำกล้วยตากจะอร่อยมาก รสชาติ เหมือนกล้วยหอมทองแต่ความเหนียวหนึบเหมือนกล้วยน้ำว้าครับ แล้วก็ประโยชน์ต่อต้นไม้ด้วยกันเองก็คือมันจะเป็นที่เก็บรักษาความชื้นครับ นี่ที่ผมปลูกไว้นี่นะ เนี่ย ผมจะปลูกกล้วยไว้ล้อมรอบต้นไม้ที่ผม นี่ปลูกไป มันจะเก็บรักษาความชื้นไว้ครับ ทำให้เรารดน้ำไม่ไม่ต้องเยอะมากก็แค่รดที่กอกล้วยไว้เดี๋ยวรากต้นไม้ใหญ่มันก็จะไป ดูดซับ ความชื้นอะไรจากต้นกล้วยเอาเองของมันเนาะ นี่ เห็นไหมครับ ผมปลูกต้นกล้วยไว้ตรงนี้ ระหว่างต้นทุเรียนสองต้นครับนี่นี่คือต้นทุเรียน ต้นเริ่มโตขึ้นมาแล้ว อยู่ตรงกลางเลย เวลาผมรดน้ำผมก็รด ที่ ต้นทุเรียนด้วย แล้วก็ที่ต้นกล้วยด้วย กล้วยนี่จะซึมซับทำให้น้ำอยู่รอบๆต้นทุเรียนนานกว่าที่เรารด ที่ต้นทุเรียนโดยตรงครับ เหมือนกับ เป็น อะไรอะเป็นแก้มลิงอ่าเรียกแก้มลิง แล้วก็ กล้วยที่เราปลูกลงไปอ่ะก็จะให้ผลผลิตด้วยนี่อย่างนี้นี่กล้วยหอมทองครับ มันจะออกหน่อมาเรื่อยๆผมปลูกตรงกลางระหว่างต้น ทุเรียนสองต้นเนี่ย มันก็เป็นที่ เก็บความชื้น แล้วก็ได้กินผลด้วยแต่ใบมัน ไม่เหมือนเล็บมือนางนะครับเล็บมือนางใช้ นี่ได้แต่อันนี้นี่มัน เอาไปทำใบตองมันจะกรอบไปหน่อย ใช้ไม่ค่อยได้ครับ กล้วยแต่ละชนิดก็ วิธีการใช้งานมันก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ กล้วยน้ำว้านี่ก็ ประโยชน์เยอะครับ แต่รสชาติมันก็อืมผมไม่ค่อยชอบกล้วยน้ำว้าเท่าไหร่ ผมชอบกินกล้วยเล็บเล็บมือนางกับหอมทองมากกว่า แต่ประโยชน์มันเยอะนะครับ มันใช้ทั้งต้นของมันไปแกง ไปแกงเป็นแกงหยวกก็ได้ ผลของมันก็ ทำกล้วยตากเหนียวแน่นอร่อยครับ แล้วก็ผล ที่บดละเอียดของกล้วยน้ำว้าก็เป็นอาหารเลี้ยงเด็กชั้นดีครับ ประโยชน์ของกล้วยเยอะครับ เราปลูกแซมในสวนเยอะครับ เยอะแยะมาก ปลูกไปเรื่อยๆครับ มันจะสร้างความชุ่มชื้นให้แก่เนี่ย แก่ที่ดินที่เราปลูกไว้เนาะ นี่ครับ นี่ผมข้างหน้าอะไรก็อะโวคาโด ข้างๆก็เป็นกล้วยอย่างเงี้ย ตอนแรกมันก็ นี่นะครับปลูกไว้ต้นอะโวคาโดต้นเล็กๆใช่ไหม กล้วยมันก็ไม่ได้บังจน ต้นอันนี้ไม่โตนะต้น อะโวคาโดมันก็โตนะครับ กล้วยมันเป็นพี่เลี้ยงให้มันมันบังแสงที่มันร้อนเกินให้ แล้วก็ ถึงเวลามันก็ล้มไป แสงมันก็ จะสาดมาหา ต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยครับมันก็โตของมันเอง ดีครับกล้วยเนี่ยประโยชน์มากหลาย ปลูกไว้เถอะครับ มันทำให้ดินโปร่งด้วย ลองดูที่ นี่ครับ ข้างล่างเดี๋ยว เรามาดูข้างล่างกอกล้วยกัน เอ๊ะไม่เห็นนะ มันจะมีรากกล้วยครับไม่รู้อยู่ตรงไหน รากกล้วยจะใหญ่มากมัน มันจะทะลวงไปหา แหล่งน้ำอะไรต่างๆแล้วก็ดูดซึมน้ำมาเก็บไว้ที่ตัวมันเนาะ แล้วก็มันจะ เหมือนกับ การพรวนดินไปในตัวด้วยครับ นั่นแหละ ก็ผมก็พูดบรรยาย นี่นะครับประโยชน์ของกล้วย ไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เอา เนี่ยครับแนวคิดไป ปลูกกล้วยในสวนเนาะใช้ทั้งประโยชน์โดยตรงและโดยอ้อมครับ ปลูกไว้เป็นที่เลี้ยงต้นไม้ด้วยก็ได้ นี่ครับดูสุดท้าย ต้นทุเรียนสวย เพราะมีพี่เลี้ยงเป็นกล้วยหอมทอง ครับ นี่ทุเรียน สองเมตรครึ่งอายุปีกว่าละปีปีครึ่งละอืม เอาละครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ นี่ช่องผมให้คนได้รู้กันนะครับว่าผมปลูกทุเรียนกัน ถึงเวลาที่เราได้กินทุเรียนก็เพื่อนๆก็ติดต่อมาหาผมแล้วกันอาจจะได้กินทุเรียนอร่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อน ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ